ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง one พารวยนะครับ วันนี้ก็นำแนวทาง ตัวเลขหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 18 ธันวาคม 67 มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ สำหรับทางช่อง YouTube one พารวยก็นำแนวทางมาให้ได้รับชม นะครับ ก็เป็นแนวทางหวยลาว ซึ่ง ในงวดที่ผ่านมาก็ เข้าเลขวิ่งรูด 0 และ 1 นะครับ ในการจับเป็นคู่ชุดตัวเลขก็ไม่ได้จับ คู่ชุด 01 นะครับ ก็ เข้าแถบสีน้ำเงินนะครับ ก็คือมี 0 มี 1 มี 8 นะครับ ซึ่งผลออก 73 46 01 นะครับ ก็มาทั้ง 0 และ 1 นะครับ ส่วน 2 ตัวก็ไม่ได้จับ 01 นะครับ ซึ่งทางช่อง YouTube one พารวยของเราก็เป็นสื่อกลาง ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ต่อไปก็มาดู ตัวเลขเด่นนะครับ เลขเด่นเลขรูดนะครับ ก็เด่นอันดับหนึ่งก็วิ่งรูดให้หลัก 7 นะครับ ใครชอบเบิ้ลก็ไปที่ 77 นะครับ เด่นอันดับ 2 วิ่งรูดให้หลัก 8 ใครชอบเลขเบิ้ลก็ไปที่ 88 นะครับ แล้วก็เด่นอันดับ 3 วิ่งรูดให้หลัก 1 ใครชอบเลขเบิ้ลก็ไปที่ 11 นะครับ ก็มาดูว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ เลขเด่นในงวดที่ผ่านมาก็เข้า 0 และ 1 นะครับ ก็มาดูตารางตัวเลขนะครับ ซึ่งปกติก็จะจับสีน้ำเงินผสมกับ สีส้มนะครับ ก็จะกลายเป็นคู่ชุด 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัวนะครับ ซึ่ง ในงวดที่ผ่านมาก็เข้าแถบสีน้ำเงินนะครับ ไม่ได้ ผสมกับสีส้มนะครับ ซึ่งตัวเลข ทางช่องของเราก็จะจับสีน้ำเงินผสมสีส้มนะครับ เป็นคู่ชุด 2 ตัว ในงวดที่ผ่านมาก็ไม่ได้จับ 01 นะครับ ก็เข้าเลขเด่นทั้งคู่นะครับ 0 และ 1 วันนี้ก็สีน้ำเงินก็มี 7 มี 8 มี 1 นะครับ ส่วนสีส้มก็มี 6 5 0 4 นะครับ ท่านผู้ชมจะจับเฉพาะสีเดียวหรือว่า ผสมก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งทางช่องของเราก็จะ จับผสมสีน้ำเงินผสมสีส้มก็จะกลายเป็นคู่ชุด 2 ตัวนะครับ ตามตารางตัวเลขนะครับ ก็มี 20 นะครับที่นำมาผสมนะครับ ต่อไปก็ไปดูแนวทางตัวเลขนะครับ ในหลัก ตัวเลขนะครับก็จะมีหลัก 7 นะครับ หลัก 7 ก็จับคู่ชุดจากสีเงินกับสีส้มนะครับ ก็จะเป็น 74 70 75 แล้วก็ 71 นะครับ ก็คัดมา 4 คู่นะครับ ในหลัก 7 ก็เน้นไปที่ 74 แล้วก็ 75 นะครับ ก็ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังนะครับ ต่อไปก็ ในหลัก 8 นะครับ ก็มี 84 86 85 แล้วก็ 80 นะครับ สำหรับหลัก 8 ก็เน้นไปที่ 86 นะครับ แล้วก็ 80 ก็ พูดไปพูดมาก็มีอาการคันคอก็จะไอนะครับ I love you ต่อไปก็ มาดูคู่ชุด ในลำดับถัดไปนะครับ หลัก 8 ก็เน้นไปที่ 86 และ 80 นะครับ คู่ชุดเลขเด่นในหลัก 1 นะครับ ก็มี 18 14 แล้วก็ 15 นะครับ ซึ่งลาวออกวันที่ 18 นะครับ เผื่อมา 18 ก็ได้นะครับ ก็ตัวเลข สามารถมีขาวิ่งหนีได้นะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็ไม่ได้จับ 01 ก็มา 01 เต็มๆนะครับ มาเข้าเลขวิ่งแทนนะครับ ซึ่งไม่ได้จับนะครับ ก็เหมือนกับ ลูกบอลเขารู้นะครับ <laughs> ก็เน้นไปที่ 18 นะครับ ต่อไป เป็นแนวทางชุด 3 ตัวนะครับ ก็จับตัวเลขมาจากตารางตัวเลขนะครับ ก็มี 4 ชุดนะครับ มี 618 480 571 แล้วก็ 415 นะครับ ก็เสียดายนะครับ ที่ไม่เข้า 3 ตัว นะครับ หนึ่งวันที่ผ่านมา เกือบจะเข้า 4 ตัวด้วยนะครับ ตัวเลข ก็เน้นไปที่ 480 แล้วก็ 415 นะครับสำหรับแนวทางชุด 3 ตัวนะครับ ก็รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะครับ ก็คิดคำนวณตัวเลข ตามสูตรตัวเลขนะครับ ที่ทำได้แล้วก็นำตัวเลขมาบอก มาพิมพ์ตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ ต่อไปก็เป็นหวยลาวชุด 4 ตัวนะครับ มี 4 ชุดก็คือ 8618 แล้วก็ 7480 8571 1415 นะครับ ชุด 4 ตัวก็เน้นไปที่ 1415 แล้วก็ 8618 นะครับ ก็เป็นแนวทางตัวเลขลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ 18/12/67 นะครับ หรือว่า 18 ธันวาคม 67 นะครับ อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปี 2567 แล้วครับ ก็จะเป็นปี 2568 ที่กำลังจะเข้ามานะครับ ก็เป็นแนวทางตัวเลขชุด 4 ตัวนะครับ ประจำงวดวันที่ 18 ธันวาคม 67 นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามและรับชม YouTube ช่อง one พารวยของเรานะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงตัวเลขเป็นเพียงผลคำนวณเท่านั้นนะจ๊ะ ซึ่งไม่มีใครรู้ตัวเลขจะออกอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่อง YouTube one พารวย นั้นก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟัง สวัสดีครับ